สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินแกงหน่อไม้ครับพี่น้อง เดี๋ยวส่วนขึ้นให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ แกงหน่อไม้ มาหน้ายายเพิ่นแกงหน่อไม้พอดีนะครับ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ เพิ่นแกงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีปิ้งปลาดุกครับพี่น้อง โอ้ ปิ้งปลาดุกเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กำลังเหลืองงาม ตัวนี้หักเคิ่ง นี่ครับพี่น้อง ปิ้งปลาดุกกำลังเหลืองพอดีเลย เหลืองเอ็มเต็มครับ เหลืองเอ็มเต็ม <laughs> มีปิ้งปลาแดกนำพี่น้อง ปิ้งปลาแดกต่อนครับ ปิ้งเรียบร้อย เดี๋ยวสีกปลาแดกต่อนให้พี่น้องเบิ่ง แกล้มกับบักพริกหน่วยพี่น้อง บรรยากาศพุ้นละ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย พ่อเพิ่นพากินนะครับ แกล้มกับหมากมะระนำ แล้วก็บักถั่วกับผักกาดจอง นี่แนวกินกับแกงหน่อไม้นี่ครับ มันคัก มื้อวานบ่าวท้าวกินบ่เบิด ใส่ตู้เย็นไว้ โอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ บรรยากาศมื้อนี้ อู้ย ฮ้อนหลายครับ หลังจากฝนตกมื้อวาน ใส่กับข้าวเหนียว โอ้ย ลงปลาแดกก่อน ลองเบิ่ง โอ้ จ้ำส่ำนี่ก็นัวเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ นัวดีครับ ยายแกงเรียบร้อย บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งด้วย เอาอยู่ก็ได้ ข้าวเหนียวติดมือครับบัดนี้ อากาศแฮงฮ้อน ข้าวแฮงเหนียว เดี๋ยวฝูงบินต่ำมากวนเด้นี่ โอ้ มาแล้วพี่น้อง ฟังเสียง โอ้ย ปลาแดกปิ้งพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ปลาแดกปิ้งสีก โอ้ย นัวดี ก่อนนะ สีกใส่กับพริกหน่วยก่อนนะ ซดแกงหน่อไม้ใส่นำมาดิเว้ย ดึงหูบ่ออกเลยพี่น้อง พุ้นนะ นี่ปิ้งปลาดุกงามๆ ใส่พร้อม กินยามหน้านี่คักเลย หน่อไม้มันอ่อน โอ้ เหงื่อบ่าวท้าวไหลแล้วพี่ ฮ้อนอีหลีครับมื้อนี้ ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้อ ยายเพิ่นเฮ็ดต่อนยาว ยุบยากจักหน่อย ยุบยากแล้วก็ซดยากนำ พู้นน่ะ โอ้ย ปลาแดกกะได้ ฉีกปลาแดกต่อน ซดแกงหน่อไม้ โอ้ย ข้าวติดมือพี่น้อง ต่อนยาว ต่อนยาว อย่าง ใส่กับปิ้งปลานี่แหละ อันนี้น้ำปลาแดก อันอยู่ในโตปลาแดกเด้อครับ บ่าวท้าวจ้ำอีหยังบัดสิวะ ซดน้ำแล้ว ต่อนมันยุบ เพราะว่าต่อนยาว พู้นน่ะ เสียงนกกดกะได้ นกกาเว้ากะฮ้อง ฉีกปลาแดกอีกก่อนพี่น้อง โอ้ ถืกกับปลาดุก ออกเป็นโตเป็นโตเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย นัวคักเลยนี่ พู้นน่ะ บรรยากาศตั้งแต่เป็นเด็กน้อยครับ ใส่หัวผักบั่วพร้อม แซ่บคักเลย โอ้ นัวดีครับ ตัวนี้ลงเพียง มีก้าง มีก้าง ยายเพิ่นซอยยาวโพด เอ้า เอ้า กินของเรายังจ่มเนาะ <laughs> กินข้าวกับปลาแดกก็แซ่บพี่น้อง ฉีกปลาแดก ฉีกปลาแดกใส่กับหัวผักบั่ว ตะกี้ โอ้ย พ่อเพิ่นพาไปโคก ไปหาเลาะโคกเลาะป่า เพิ่นพากิน โอ้ย คักครับ ใส่กับใบกระโดนป่า ใบอัน ไปหาของป่า ดอกกระเจียวดิบจั่งซั้น กินกับปลาแดก แต่ว่า <coughs> พาพี่พาน้องมา บรรยากาศทางหลังนี่ เป็นป่าแหน่จักหน่อย <laughs> มาเอาบรรยากาศครับ นัวขนาด โอ้ ผิดแต่ว่าบรรยากาศมันฮ้อนนี่ติพี่น้อง จ้ำปลาแดกใส่นำ โอ้ เหงื่อ เหงื่อ เหงื่อไหลเลยพี่น้อง เบิ่ง ใส่ปลาแดก โอ้ เหี่ย เหี่ย นี่ครับ เป็นโต เป็นโตอยู่ ปลาสร้อยงามๆ นัวเลิก โอ้ย คือฮ้อนแท้เด้พี่น้องเอ้ย กินไปนำ จ่มไปนำ มันฮ้อน <laughs> มุดน้ำกินบ่เนาะ ปลาแดกถ้าปิ้งเนื้อมันสิยุ่ยดีครับ ปลาดุกบ่ปานใดเด้อบัดทีนี้บ่าวท้าว <laughs> ใส่แต่ปลาแดก เข้ากับปลาแดก กับแกงหน่อไม้ ไอ้ไปก่นกะปูมา จี่กินกับ ไปฮ้อนแดดหลายพี่น้อง <laughs> เอาเบิ่ง มื้อนี้มะระ มะระบ่ค่อยสู้ปานใดเนาะ เพราะว่า อ๋อ กินไปกินมา เบิ่ง <laughs> ข้าวเกือบเบิดติ๊บ <laughs> จกใส่ จกใส่ กินกับปลาแดกนี่ เห็นบ่ แซ่บคักบ่มื้อนี้ ข้าวกับปลาแดก โอ้ เป็นหยังบ่าวท้าวคือบ่ซดใส่ ซดใส่ ตอนมันยาวพี่น้อง ซดบ่ได้ ปาดหน่อไม้กับบักพริก กัดบักพริกมาหั่น ซดหน่อไม้ลองนำลงไป โอ้ย ฮ้อนคอเลย เหงื่อไหลไคลย้อย ฮ้อน นี่นะครับ ไปเฮ็ดงานเมื่อยๆ พออยู่ได้นำปลาแดก <laughs> บ่าวท้าวเคยไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯครับ แต่เหิงเลยล่ะ เว้าใหม่คือใหม่ ยามมื้อแลง เฮ็ดงานเข้าโอ กินข้าวกับกะปิพี่น้อง กะปิตราเรือใบตะกี้ โอ้ย ว่ามันแซ่บคักแล้ว ข้าว 5 บาท กินกับกะปิ ปลาดุกบ่ค่อยปานใด ใส่แต่ปลาแดก อ่ะ โอ้ เริ่มอิ่ม ข้าวจนเหลือปั้นน้อยๆ เกือบเบิดติ๊บพี่น้อง ฮ้อนหลายเด้อพี่น้อง เหงื่อไหลเลย เอา มาบรรยากาศข้างป่านะครับ ถือว่ามากินข้าวป่าเนาะพี่น้องเนาะ สีกปลาแดก ปลาดุก ปลาดุกปิ้งบ่าวท้าวบ่ค่อยได้ซูนเลย <laughs> มาพ้อปลาแดก เอ้า กินข้าวกับปลาแดก กัดบักพริกหน่วยใส่ โอ้ย แซ่บ คิดฮอดบรรยากาศแต่กี้ครับ ไปโคกกับพ่อ มีหอมแดง มีบักพริกหน่วย มีปลาแดก ห่อไปนะครับ กับติบข้าว แล้วก็กับน้ำกระติกหนึ่งแค่นั้นนะครับ เพิ่นว่าแนวกินไปหาเอานะ ป๊าด บ่าวท้าวว่าไปตึกแห บางเทื่อไปติดจักจั่นนะครับ ลงห้วยลงฮ่อง โอ้ย <laughs> บางมื้อบ่ได้ก็กินข้าวกับปลาแดกนะครับ เอ้า มื้อนี้ก็แซ่บๆ คือเก่านะครับ แซ่บๆ กับปิ้งปลาแดก กับแกงหน่อไม้ กับปิ้งปลา บ่เท่าใดดอกครับ ปิ้งปลา แล้วก็แกล้มผักนะครับ มื้อนี้มะระก็บ่สู้ เพราะว่ามื้อนี้กิน ส่วนมากกินปลาแดกครับ กินมะระกับปลาแดกอะแซ่บอยู่นะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมบ่าวท้าวนะครับ มีเพิ่นว่าเพิ่นสิ ไอ้ปูอลาสก้านะครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิส่งมาให้บ่าวท้าวกิน มีผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นว่าบ่ประสงค์ออกนาม เพิ่นว่าเห็นบ่าวท้าวกินแล้วอยากให้ลองกินลองเบิ่ง โอ้ย ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เพิ่นให้ความกรุณานะครับ ที่อยากให้บ่าวท้าวกินนะครับ <laughs> เกิดมาบ่เคยได้กินจักเทื่อนะครับ เคยได้ยินแต่ชื่อนะครับ เอา เดี๋ยวสิเอามากินให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอา มื้อนี้นะครับ กินแกงหน่อไม้นะครับ กินปลาแดก กินปิ้งปลา กะฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ